ไม่ยังก็ลูก
กินขนมปังที่ฉันได้ด้วยช็อกโกแลตแหม
อยากกินขนมปังหยังก็
กินขนมปังที่เวลาฉันได้ด้วยช็อกโกแลตแหม
กินขนมปังเทวดารสช็อกโกแลต เป็นหยังคือสิกินแต่เช้าอีหลาหิวบ่
จ้า
เอามื้อคืนก่อนนอนคือกินอยู่ มื้อวานคือกินแล้วกินซุมื้อแท้มันแซ่บซั่นบ่
แม่นอีหลากินให้เบิดเลย
แซ่บแม่นบ่
จ้า
แซ่บส่ำใด
แล้วสำนี
แซ่บส่ำนี้ส่ำนี้มาส่ำใดแซ่บส่ำนี้ ไปไปไปลุกลุกเดี๋ยวพ่อพาเฮ็ดให้กินลุกขึ้น เร็วๆ ไปย่างไปรถมันไป เอาไว้ในละคอง ไปไปรถ
พ่อจ๋าของคือพ่ออยากเอง
หืม
อยากบอกพ่อ
อีหลาบอกพ่อวางได
พ่อว่า ที่ว่า
ใส่เกลือบ่ถึกทางใส่ไหม
ดึงคอยดาบเปียกเลย
เอออีของอีหลาเก่งบ่เปียก มา กินให้เบิ่งเนี่ย หันหน้ามา เอาหกร้อยก็ได้